เฮ็ดหยังนั่น หือ ไสล่ะโคลาแล่นไปไสล่ะ เดี๋ยวออกมาท่งม่วนเสยบ่โคลา มันจั่งบ่คาด โอ้ย ชีวิตมีหมานำเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ไปไหนก็สองนางนี่แหละ บ่ให้ห่างเลย คันแม่นหมูบ่ขังก็แล่นมานำคือกันละหมูก็ได้ ลมแฮงก็ดูแฮงไปเรื่อย แห้งแล้ง แล้วปีนี้ดูสูงกว่าซุปีเด้นี่ มีสระอยู่เทิงๆ ปีแห้งแข็งๆ กว่านี้อีก ไป เมื่อยย้อนอยู่เด้อย่างพุ่นขึ้นมาพี้ บ่มั่นใจ ไปเบิ่งงัว ย้านมันออกของเพิ่นอีก เฟืองกองเต็มเลย เพิ่นเอามาส่งมื้อวานนี่ เอ้ย แต่แดงนี่กำลังเกิดเนี่ย ปลามันบ่มี บ่ได้ปล่อย เหลือมีแต่ปลาใหญ่ๆ ปลาบึกน่าจะเหลือสองสามตัว เพิ่นเอาลงแต่ปีกายพุ้น เอาขึ้นบ่ทัน เฮ็ดจั่งใดสิจับมันได้บัดนี้ แหนแดงแผ่แสดงว่าปลาบ่มีเลย ธาตุอาหารบ่มี มันก็เลยเริ่มแดงแล้ว น้ำใสโพด เก็บไว้เป็นข้อมูล บันทึกประจำวัน เฮ็ดแปลงอินทรีย์ว่าปีนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้ 21 ธันวาคม ปี 66 ถ้าเบิ่งผ่านไปอีก ปีหน้า ปีฮื้อ มันสิเปลี่ยนแปลงไปส่ำใด อันนี้เปิดน้ำหดหญ้าเด้อ